ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระภิกษุสงฆ์ในทุกปัจจุบันอย่างเงี้ย ได้ อบรมกัน ได้อบรมพระวินัยกันมีน้อย หลายท่านก็ได้บางท่านก็บวชเสร็จบวชโครงการ ต่างๆเสร็จแล้วก็ได้ไปอยู่รูปเดียว แล้วก็ได้ทำสื่อโซเชียล เผยแผ่ไลฟ์สดอะไรต่างๆตามความคิดเห็นของตน แล้วคนที่เข้าไปได้ยินได้ฟังอย่างนี้เขาไม่รู้อย่างนี้ เขาก็คิดว่าคนนั้นเป็นพระแล้วเขาพูดถูกพูดอะไร แต่จริงๆแล้วเขาพูดมั่วไปหมดเลยเขาไม่ได้รู้เรื่องพระธรรมวินัยอะไรสักอย่างเลย เขาเอาแพะมาชนแกะเอาแกะไปชนกับแพะเขาพูดมั่วไปหมด แต่ผู้คนก็เข้าไปฟังเขาแล้วก็ได้เข้าไปทำบุญกับเขาอะไรกับเขา แล้วมีพระผู้ใหญ่พระอะไรอย่างเงี้ย มาตักเตือนก็ดื้อด้านไม่เชื่อฟังไม่อะไร ได้ใช้ความอาฆาตแค้นพยาบาทอะไรต่างๆสาปแช่งอะไรต่างๆ ใน พระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ดีแล้วเนี่ย ก็คือให้เราก็คืออยู่กันอบรมกันไปตามสถานะให้เราอบรมตัวเองให้ดีเสียก่อน แล้วเราก็ค่อยไปเป็นครูคนอื่นเขา ตั้งแต่หนึ่งพรรษาถึงห้าพรรษาอย่างนี้ ถ้าหากเรายังอยู่กับครูบาอาจารย์ครูอุปัชฌาย์อย่างนี้ ถ้าหากเรายังได้รับข้อวัดปฏิบัติไม่ดีพอแล้วเราไปอยู่แต่เพียงผู้เดียวอย่างนี้ เราก็พูดมั่วไปหมดมันจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ในสมัยครั้งพุทธกาลนี้อุปัชฌาย์นี้ก็จะต้องสิบพรรษาขึ้นไปแล้วก็ อุปัชฌาย์นั้นก็จะต้องแตกฉานก็คือสามารถบวชได้สามารถสอน พระวินัยได้พระสูตรได้อะไรได้สอนกรรมฐานได้ แตกฉานก็ถึงจะเป็นอุปัชฌาย์ได้ถ้าหากองค์ไหนสิบพรรษาขึ้นไปแล้วยังโง่ยังโง่เขลาอยู่อย่างนี้ยังไม่แตกฉานยังไม่อะไรอย่างนี้ก็ยังไม่สามารถเป็นอุปัชฌาย์ได้ แต่ยุคปัจจุบันที่ประเทศไทยเราก็คือยังอนุก็คือหมายถึงว่าก็ทำยิ่งขึ้นไปอีกบางครั้งอาจจะเกินพระพุทธเจ้าบ้างแต่ว่าก็เจตนาที่ดี แม้ยี่สิบพรรษาอุปัชฌาย์ปัจจุบันอย่างเงี้ย ก็คือแตกฉานก็มีรู้จริงก็มี แล้วก็โง่เขลาแต่ก็ไปสอบอุปัชฌาย์ได้ก็มี มันมีมากมายเต็มไปหมดเลย แต่คำตรัสที่พระพุทธเจ้านี้แสดงไว้ดีแล้วก็คือ สิบพรรษาขึ้นถ้าโง่เขลาก็อย่าเพิ่งเป็นอุปัชฌาย์ ถ้าสิบพรรษาขึ้นฉลาดก็เป็นอุปัชฌาย์ สามารถอบรม พระภิกษุสงฆ์อย่างเงี้ย ที่อยู่ใน การปกครองตัวของตัวเองการดูแลของตัวเองอย่างนี้ ก็จะดูว่าพระหนึ่งถึงห้าพรรษานี้ท่านได้ศึกษาเรื่องศีลพระวินัยนี้ท่านสามารถอยู่คนเดียวได้หรือยัง สามารถเอาตัวรอดได้หรือยัง แล้วลูกศิษย์ไปขอพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์ก็จะพิจารณาว่าควรให้ไปไม่ให้ไป มันจะมีระเบียบการที่พระองค์ได้แสดงไว้อยู่ไล่มาตามอันดับอันดับ พระพุทธองค์นี้แสดงไว้ดีแล้ว แต่ทุกวันนี้เราบางทีบวชปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ไปอยู่รูปเดียว ไม่รู้ข้อวัดอะไรสักอย่างเลย ก็พูดมั่วไปตามกิเลสตัณหาของตัวเอง ระเบียบอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง แล้วเวลาไปเจอพระผู้ใหญ่ก็ไม่รู้จักกราบไหว้ แล้วก็ไม่รู้จักให้ความเคารพ แล้วก็ทำตัวแบบไม่ได้ขัดเกลาจิตใจตัวเอง มีแต่มานะทิฏฐิใส่กันอะไรใส่กันอย่างนี้ ถ้าเราอยู่กันลักษณะอย่างเงี้ย โอกาสที่เรา จะเป็นโทษสูงมาก เพราะว่าเราไม่รู้หรอกพระที่เราได้มาพบมาเจอกันเนี่ย พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ท่านได้อบรมตามข้อวัดปฏิบัติ ท่านก็มาด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ แล้วก็ท่านก็ได้ทำตามพระวินัย แต่พระที่ว่ามีความคะนองสูงอย่างเงี้ย พรรษาก็น้อย หรือบางท่านก็อาจจะพรรษามาก แต่ก็ไม่ได้รับการอบรมอะไรต่างๆ ขาดความเคารพยำเกรง มีมานะทิฏฐิอย่างเงี้ยสูงอย่างเงี้ย บางครั้งก็อาจจะได้ไปพูดจาเสียดสีบ้าง บางครั้งก็อาจจะได้แบบ พูดจาแบบมีมานะทิฏฐิใส่ท่านบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ ถ้าตราบใดเรายังต้องท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏอย่างเงี้ย นอกจากความเจริญมันจะไม่เกิดแล้วกับเราแล้วอย่างเงี้ย โทษมันก็จะเกิดกับเราหนัก เพราะเราขาดการสำรวมระวัง เราไม่ได้รับการอบรมที่ดีมา เราก็จะมีแต่โทษแต่ภัย ออกงานทีไรเราก็จะได้โทษภัยกลับมาอย่างหนัก อย่างสาหัสสากรรจ์ วันนี้จิตเรายังขุ่นมัวเนี่ย เราจะไม่รู้หรอกว่าการที่เราได้ไปกระทบ ได้ไปสบประมาทพระที่มีศีลบริสุทธิ์ พระที่ทรงฌาน พระที่ตัดสัญญชน์เข้าเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าโทษมันหนักหนาแค่ไหน สังสารวัฏที่เราท่องเที่ยวนี้มันยาวนาน จิตที่เรามันขุ่นมัวอย่างเงี้ยเหมือนน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยเราคุ้นเคยกับความชั่วมานะทิฏฐิอีโก้อย่างเงี้ย เวลามันไปกระทบใครเข้าให้อย่างเงี้ยมันไม่รู้เพราะว่ามันขุ่นมันแยกไม่ออก แต่ผู้ที่จิตที่ผ่องใสเนี่ยเวลาเขาไปเห็นพวกที่จิตขุ่นมัวเนี่ยเขาจะรู้ได้เลยว่าจิตคนเนี้ยมันขุ่นมัวแค่ไหน โอกาสที่เขาจะไปอบายมันสูงแค่ไหนอะไรแค่ไหนอย่างนี้ ถ้าหากเราไม่สำรวมระวังอย่างเงี้ยเวลามันพบเจอกันอย่างเงี้ยเราก็จะรับโทษเข้ามาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งแล้วออกงานแต่ละครั้งเราก็จะมีแต่มานะทิฐิเราไม่ได้รับการอบรม ที่นำเรื่องตรงนี้มาพูดให้ฟังอย่างเงี้ย คือ การที่เราห่มเหลืองทำตัวเป็นพระอย่างเงี้ย เราร้องว่าเราเป็นพระเป็นพระแต่เราไม่ได้ทำตัวเหมือนพระเลย แต่เราเอาผ้าเหลืองของพระพุทธองค์นี่มาห่มแล้วเราก็ ไปหลอกชาวบ้านเขากิน ถ้าเราทำอยู่อย่างเงี้ย ชีวิตเรานี้ มันลงไปข้างล่างนี้กว่าจะได้ขึ้นมานี้อีกยาวนานเหลือเกิน แต่ขณะเดียวกันถ้าหากเราได้นุ่งเหลืองห่มเหลืองแล้วเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้ ผู้ที่ทำบุญกับเราก็จะมีอานิสงส์มากแล้วเราก็จะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนา ได้นำข้อมูลที่ถูกต้องนี้ไปเล่าให้กับคนรุ่นหลังฟัง แล้วคนรุ่นหลังที่เขามีความศรัทธาอย่างเงี้ยเขาน้อมไปปฏิบัติ เขาจะเกิดมรรคเกิดผล แล้วเขาก็จะสืบทอดพระพุทธศาสนาได้ ผู้ที่จะถ่ายทอดธรรมะของพระพุทธองค์ที่ไม่มีผิดโดยเจตนานี้ก็มีตั้งแต่พระอริยสาวกขึ้นไปนี้ ไม่มีคำว่าผิดโดยเจตนาผู้ที่ไม่ผิดเลยมีพระปัจเจพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าสมบูรณ์แบบที่สุด สาวกผิดโดยเจตนาไม่มีแต่ว่ามันก็จะตามอินทรีย์บารมีที่ท่านนั้นได้ศึกษาได้เพาะบ่มมา บางท่านเป็นพระหูสูตรก็จะถ่ายทอดได้ดีหน่อยบางท่านได้ยินได้ฟังน้อยแต่ก็บรรลุมรรคผล ท่านก็จะถ่ายทอดแค่ตามสติกำลังของตนของตน นั้นพระพุทธองค์ก็เรียกว่าบัณฑิต ไม่ว่าจะมีคนที่ศึกษามากหรือศึกษาน้อยปฏิบัติไม่ได้แล้วก็ปฏิบัติได้ คำตัดของพระพุทธเจ้าที่แสดงไว้ดีแล้วที่พระองค์ได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญานี้ ยังมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนพระพุทธองค์ มาปฏิบัติตรงไปตรงมาอย่างซื่อๆอย่างนี้ ยังคงทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้อยู่รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้านี้จะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างนี้ พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้ มรรคผลมันถึงจะเกิด ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อมอย่างนี้ มรรคผลมันจะไม่เกิด มันก็จะรู้แต่สมมุติของโลก แต่ว่ามันไม่สามารถเข้าสู่ปรมัตถ์ได้ แล้วมันก็ไม่สามารถละอุปทานขันธ์ห้าได้ ให้เรามีความรู้พูดมั่วแค่ไหน พูดหยิบคำสอนพระพุทธเจ้ามาผสมประสานมั่วแค่ไหนอะไรแค่ไหน สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นไปเพื่อออกจากวัฏฏะสงสาร เพราะว่าข้อวัดปฏิบัติเราไม่ถูก แต่ข้อวัดปฏิบัติที่ถูกอย่างเงี้ย เราจะต้องมีศีลสมาธิปัญญา มันถึงจะสามารถถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าได้ มันถึงจะสามารถถอดถอนอวิชชาได้ มันถึงจะถอดถอนนันทิความเพลิดเพลินความหลงได้ มันถึงจะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นได้ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะถอดถอนไม่ได้ เพราะว่าข้อวัดปฏิบัติไม่ถูก ให้เราพิจารณาว่าเรารักษาศีลอะไร มักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ มันจะเหมือนเรารักษาศีลแค่ข้อเดียว ถ้าหากเรายังไม่ต้องพูดอะไรไปสอนใครไปบอกใครอย่างนี้ ทบทวนตัวเองอย่างนี้ทุกวัน แล้วเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับดูแลเสนาอาสนะ เก็บกวาดวัดอะไรต่างๆ เจริญสติอยู่ทุกๆขณะ ตัวอยู่ไหน ใจก็จะอยู่นั่น เราอบรมหมุนเวียนกันอย่างนี้จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายๆปี ยันกว่าจะครบห้าพรรษา ยันกว่าจะเราจะรักษาใจได้ แล้วยันกว่าเราจะเอาตัวรอดได้อย่างนี้ เราถึงจะสามารถไปอยู่ผู้เดียวได้ ถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้ได้ แต่ต่อไปเนี่ย ศีลมันจะสมบูรณ์ กรรมบทสิบมันก็จะสมบูรณ์ สติมันก็จะตั้งมั่น สัมมาสมาธิมันก็จะเกิด ปัญญามันจะรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ว่าการเกิดเนี่ยมันเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันเป็นอนัตตา มันเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยมาอาศัยกันเกิดขึ้น เราเข้าไปรู้เห็นมันด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา จะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี มันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับมันเข้าไปรู้เห็นด้วยวิชาอย่างเงี้ยมันจะถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้ามันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันจะเห็นว่ารูปก็ไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เราสัญญาก็ไม่ใช่เราสังขารก็ไม่ใช่เราวิญญาณก็ไม่ใช่เรา มันจะมีความสุขมันจะเบากายเบาใจมันจะอิสระจากทั้งดีทั้งไม่ดีเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูกแล้วชาตินี้ก็จะเป็นชาติสุดท้ายสำหรับเราแล้วเราก็จะเป็นทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาตามสติกำลังของเราเท่าที่เราจะทำได้ ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ